โอเค สิ่งที่หนูจะทำต่อไปคืออะไรอ่ะ ก็ไม่มีแล้วอ๋อเปิดคลิปที่แฟนคลับอวยพรใช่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  นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่หนูจะทำในไลฟ์หรอ YOGHURT ก่อนที่หนูจะต้องไปอัดคลิปอ่ะ ทำไมมันรีบจังตัวหน้าแดงแล้วนะหรอแต่มันแดงจริงนะทุกคนแล้วหนูรู้สึกตัวร้อนเผาๆบ้าเราไม่เสียอาการโอเค หนูขอมีสมาธิหนูอาจจะไม่อ่านในทุกคนสักหน่อยเดียว
สุขสันต์วันเกิด
โอเคฟัง
ให้กับพี่โยเกิร์ตด้วยนะครับ ขอให้พี่โยเกิร์ตสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ
หนูจำน้องคนนี้ได้
และขอให้พวกเราได้เจอเร็วๆนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ
สาธุค่ะวู้อ้าวจบแล้วเหรอเร็วเหมือนกันนะเนี่ยหนูรู้ว่ามีคนไม่กล้าส่งเยอะใช่ไหมเพราะว่าเขินเหรอ โอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะทั้งในคลิปแล้วก็ที่แบบไม่กล้าไม่ได้ส่งมาหรือแบบคนที่อวยพรทั้งใน IG ทวิตแล้วก็ ทุกที่ต่างๆ story ต่างๆหนูยังไม่ได้อ่านใน story แล้วก็ใน IG แล้วก็ในทวิตแต่หนูจะไปอ่านไลฟ์ให้ครบแน่นอนแบบ 100% ค่ะสัญญาเลยว่าจะไปอ่านให้ครบวันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดอีกปีหนึ่งที่พิเศษคือปีที่แล้วรู้สึกว่ามันพิเศษแล้วใช่ไหมคะแบบปกติก่อนหน้านั้นก่อนหน้าปีนั้นก็คืออยู่กับครอบครัวมาโดยตลอดก็รู้สึกพิเศษในมุมนึงแต่พอมีทุกคนเข้ามามันก็เริ่มพิเศษยิ่งขึ้นแล้วปีนี้ก็ยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกก็เลยรู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็นั่นแหละเกินความคาดหวังแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support โยเกิร์ตแล้วก็คอยอยู่ตรงนี้ด้วยกันคอยเป็นกำลังใจให้หนูนะหนูก็ขอบคุณมากๆนะคะหนูจะพยายามเป็นโยเกิร์ตที่แข็งแกร่งไม่ใช่แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ไม่มีฝนตกในใจมีความสุขมากๆแล้วก็ทุกคนก็ต้องมีความสุขมากๆด้วยแล้วก็ อะไรอีกเดียก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละมีความสุขมากๆอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปนานๆขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อยู่ด้วยกันในวันเกิดไปอีก10 ล้านปีเลยโอเค โอเคเย่สัญญากับตัวเองขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้นะคะก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆขอให้สถานการณ์ดีขึ้นขอให้เราได้เจอกันไวๆขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆหนูจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนในทุกๆเรื่องเหมือนกันทุกคนอย่าท้อและอย่าเครียดนะ หนูจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเป็นเด็กดีนะคนเก่งรับทราบครับจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อและคุณแม่ครับ <laughs> และของทุกคนด้วยครับ <laughs> นั่นแหละบ๊ายบาย